สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อนะคะ วันนี้แม่เหมียวนะคะมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปแบบง่ายๆมาแนะนำนะคะ วันนี้แม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะจำนวน 4 เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ 35 เซนติเมตรนะคะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ วัดจากปลายริบบิ้นถึงตรงรอยที่เราจะพับนะคะ 10 เซนติเมตรค่ะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ พับลงไปเลยค่ะ เส้นที่1นะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เส้นที่1เป็นฐานเราจับตรงรอยพับมานะคะ แล้วก็ ด้านที่ริบบิ้นนะคะ สั้นนะคะ ด้านสั้นของริบบิ้นนะคะ ก็คือเอาไว้ด้านบนนะคะ เส้นที่2ค่ะ จับตรงรอยพับเอามาคล้องเส้นที่1ลงไปนะคะ เส้นต่อไปนะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่2ลงไปค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือนะคะ สอดเข้ามาตรงกลางของเส้นที่1ก่อนนะคะ แล้วเราก็ดึงนะคะ เส้นสุดท้ายให้กว้างๆนะคะ กางออกนะคะ เพื่อทำการรวบปลายหางของเส้นที่3นะคะ ใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ ขั้นตอนต่อไปใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นนะคะ จากด้านบนเราพับลงมาด้านล่างนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากทางขวามือเราพับไปที่ซ้ายมือนะคะ ริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นนะคะ จากด้านล่างนะคะ เราพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากทางซ้ายเราจะสอดมาทางขวามือนะคะ สอดเข้ามาตรงกลางของเส้นที่1ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็พลิกกลับด้านนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากทางขวามือนะคะ สอดไปที่ซ้ายนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากข้างล่างนะคะ เราสอดขึ้นไปด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากทางซ้ายนะคะ เราสอดมาทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วนะคะพลิกกลับด้านค่ะ แม่เหมียวจะเริ่มทำนะคะ เส้นที่อยู่ทางด้านหน้าเรานะคะ เราจับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือนะคะ แล้วเราก็จับที่ปลายริบบิ้นนะคะ กลับลงมาด้านล่างนะคะ เพื่อสอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ ดึงปลายริบบิ้นนะคะ ให้กระชับค่ะ เราก็จะได้เป็นรูปกลวยอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เส้นนี้นะคะ เส้นที่อยู่ทางด้านหน้าเรานะคะ เราจับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะ ที่ฐานนะคะ ดึงปลายริบบิ้นออกมานะคะ ให้กระชับนะคะ เราก็จะได้เป็นรูปกลวยแบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้นะคะ เส้นที่อยู่ทางด้านหน้าเรานะคะ เราจับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือนะคะ จับที่ปลายริบบิ้นนะคะ กลับลงมาด้านล่างนะคะ จับที่ปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะ ที่ฐานนะคะ แล้วเราก็ดึงปลายริบบิ้นออกมาให้กระชับนะคะ เส้นต่อไปเส้นสุดท้ายนะคะ เส้นนี้นะคะ เราจับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปนะคะ ที่ฐานค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาให้กระชับนะคะ เราได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราเริ่มจากเส้นจากทางซ้ายนะคะ เอาเส้นตรงนี้หลบมานะคะ เส้นนี้หลบมานะ เราจับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ วนกลับขึ้นไปด้านบนนะคะ จับที่ปลายริบบิ้นนะคะ ดึงลงมาด้านล่างค่ะ แล้วเราก็จับที่ปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ หลังจากนั้นแล้วเราสอดปลายริบบิ้นนะคะ เข้าไปในรูปกลวยนี้นะคะ ดึงปลายริบบิ้น ขึ้นมาด้านบนนะคะ เราได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ เราจะบิดปลายริบบิ้นนะคะ ไปทางด้านหลังนะคะ หนึ่งรอบนะคะ แล้วทีนี้เราจะสอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆดึงให้กระชับนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ เดี๋ยวมันจะออกมาไม่สวยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เส้นต่อไปก็คือเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือเรานะคะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เราจับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ วนขึ้นไปด้านบนนะคะ หลังจากนั้นแล้วเราจับที่ปลายริบบิ้นนะคะ จับที่ปลายนะคะ ดึงกลับลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วสอดปลายริบบิ้นนะคะ เข้าไปในกลวยนะคะ แล้วเราก็ดึงปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ พอหลังจากนั้นแล้วเราจะบิดปลายริบบิ้นนะคะ ไปทางด้านหลังนะคะหนึ่งรอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ สอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ ปลายริบบิ้นจะมาออกกลวยด้านล่างนะคะ ค่อยๆดึงให้กระชับนะคะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่อยู่จากทางซ้ายนะคะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ จับริบบิ้นมาทางขวามือค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ กลับขึ้นไปด้านบนนะคะ ทีนี้ก็จับปลายริบบิ้นนะคะ ดึงกลับลงมานะคะ ด้านล่างนะคะ จับปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ สอดปลายริบบิ้นนะคะ เข้าไปในรูปกรวยนี้นะคะ แล้วก็ดึงปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ หลังจากนั้นแล้วเอากลับลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็บิดนะคะ ปลายริบบิ้นไปทางด้านหลังนะคะ 1 รอบนะคะ แล้วสอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ เส้นต่อไปเส้นสุดท้ายค่ะ จับริบบิ้นมาทางขวามือค่ะ จับริบบิ้นวนกลับขึ้นไปด้านบนนะคะ จับที่ปลายริบบิ้นนะคะ ดึงกลับลงมาด้านล่างค่ะ จับปลายริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วทีนี้ก็สอดลงไปนะคะ ในรูปกรวยนี้นะคะ ดึงปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ดึงปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นนะคะ ไปทางด้านหลังนะคะ 1 รอบ สอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ ปลายริบบิ้นจะมาออกตรงนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ตกแต่งก่อนที่เราจะไปเก็บนะคะ ปลายริบบิ้นด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พลิกกลับด้านค่ะ ก็ริบบิ้นนะคะ จากด้านบนนะคะ เราสอดลงมานะคะ ด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือนะคะ สอดไปที่ซ้ายนะคะ ริบบิ้นจากทางข้างล่างนะคะ เราสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือนะคะ สอดมาที่ขวามือค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลยนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ